สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาตอบข้อสงสัยของเพื่อนเราหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาว่าการ รีเทนชั่น กับการ รีไฟแนนซ์ เนี่ยมีข้อดีข้อเสียและแตกต่างกันยังไง ครบเครื่องเรื่องอสังหากับ Tum Panyakul วันนี้มีคำตอบให้พวกเราครับ เรามาเริ่มต้นที่การ รีเทนชั่น หรือการขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารที่ผ่อนอยู่เดิม หลังจากที่เราผ่อนบ้านเนี่ยไปได้สักระยะหนึ่งตามที่ธนาคารกำหนด ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สาม ปี เราจะสามารถขอ รีเทนชั่น หรือขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารที่เราผ่อนอยู่เดิมได้ โดยข้อดีของการ รีเทนชั่น ก็คือ หนึ่ง สะดวก มีขั้นตอนต่างๆ และการเตรียมเอกสารเนี่ยไม่ยุ่งยาก เราสามารถเข้าไปแจ้งกับธนาคารได้เลยว่าเราต้องการขอ รีเทนชั่น ซึ่งบางธนาคารเนี่ยก็ใช้แค่บัตรประชาชนเพียงใบเดียวในการดำเนินการนะครับ สอง ธนาคารส่วนใหญ่เนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายในการ รีเทนชั่น ก็จะช่วยให้เราประหยัดเงินในส่วนนี้ครับ และ สาม ใช้เวลาในการอนุมัติเร็วครับ บางธนาคารเนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง สัปดาห์ เราก็รู้ผลของการ รีเทนชั่น แล้วครับ ส่วนข้อเสียของการ รีเทนชั่น นะครับ ข้อแรกก็คือเราอาจจะได้ลดดอกเบี้ยเพียงนิดเดียว หรืออาจจะไม่ได้ลดดอกเบี้ยเลยนะครับ โดยเฉพาะช่วงดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้ ธนาคารเนี่ยจะอนุมัติยากกว่าปกติครับ และ สอง บางธนาคารเนี่ยไม่มีนโยบายในการ รีเทนชั่น นะครับ โดยเฉพาะธนาคารที่ไม่มีอัตราดอกเบี้ยคงที่ สาม ปีแรกที่เป็นดอกเบี้ยถูกครับ ซึ่งถ้าเราขอ รีเทนชั่น ธนาคารก็จะปฏิเสธ หรือถ้าเรายื่นเรื่องไปธนาคารก็จะไม่อนุมัติครับ ดังนั้นเราจึงต้องมีเทคนิคในการขอ รีเทนชั่น นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำคลิปวิดีโอแนะนำเพื่อนๆในช่องของเราสามารถรับชมกันได้ครับ ส่วนการ รีไฟแนนซ์ คือการเปลี่ยนเจ้าหนี้ เป็นการไถ่ถอนหนี้จากธนาคารเดิม เพื่อมาขอกู้กับธนาคารใหม่ ซึ่งเหตุผลส่วนใหญ่ของการ รีไฟแนนซ์ นั่นก็คือได้ดอกเบี้ยที่ถูกลงและมีเงื่อนไขที่จูงใจครับ โดยข้อดีของการ รีไฟแนนซ์ ข้อแรกก็คือ ช่วยให้เราประหยัดดอกเบี้ยที่จะต้องจ่ายกับธนาคารเนี่ยได้เยอะมาก และถ้าเรายังคงผ่อนชำระต่อเดือนเนี่ยอยู่เท่าเดิม ก็จะทำให้ระยะเวลาในการผ่อนของเราเนี่ยลดลงครับ และข้อดีอีกข้อคือเราสามารถเปรียบเทียบอัตราดอกเบี้ยของแต่ละธนาคาร และสามารถเลือกอัตราดอกเบี้ยและเงื่อนไขที่ดีที่สุดเพื่อรีไฟแนนซ์ได้ครับ ส่วนข้อเสียของการรีไฟแนนซ์ข้อแรกก็คือมีค่าใช้จ่ายหลายรายการครับ ทั้งค่าจดจำนอง ค่าประเมินราคาบ้าน และค่าประกัน ส่วนข้อเสียอีกข้อคือมีความยุ่งยากในการเตรียมเอกสารครับ เพราะเราต้องเตรียมเอกสารใหม่ทั้งหมด เหมือนกับเรายื่นกู้ซื้อบ้านใหม่เลยครับ เพื่อนๆก็ได้รู้ข้อดีข้อเสีย และความแตกต่างของการ รีเทนชั่น กับการรีไฟแนนซ์ไปแล้วนะครับ ผมมีข้อเสนอแนะนิดนึงครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการจะประหยัดดอกเบี้ย เราสามารถเริ่มต้นที่การ รีเทนชั่น คือการขอลดดอกเบี้ยกับธนาคารที่เราผ่อนอยู่เดิมก่อนได้ครับ เพราะมีขั้นตอนไม่ยุ่งยากและไม่มีค่าใช้จ่ายครับ และหลังจากที่ผลออกมาแล้ว ถ้าดอกเบี้ยเราได้ลดเพียงนิดเดียว หรือว่าเราไม่ได้ลดดอกเบี้ย เราจึงค่อยใช้วิธีการรีไฟแนนซ์ไปธนาคารอื่นครับ และถ้าคุณชอบเนื้อหาสาระดีที่เป็นประโยชน์แบบนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และใครที่ดูผ่าน YouTube ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ